นี้ต่อไปก็จะขอพูดถึงหัวข้อย่อยต่อไป จะเป็นหัวข้อย่อยที่สามในเรื่องของหลักการปฏิบัตินี้ เป็นแนววิธีกำหนดและวางใจ เวลาท่าน บรรยายถึง การปฏิบัติพิจารณาต่างๆไปแล้วเนี่ยท่านจะลงข้อสรุป ซึ่งข้อสรุปเหล่านั้นก็จะได้มาแยกแยะให้ฟังอีกที แต่ว่าแนววิธีปฏิบัติกำหนดนี้ ลักษณะทั่วไปในการกำหนดพิจารณาเนี่ยเป็นการ มองตามสภาวะ มองตามสภาวะของสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็น อย่างที่เราเรียกในภาษาอังกฤษว่ามองอย่าง objective ไม่ใช่มองอย่าง subjective มองหรือว่าใช้ภาษา สมัยใหม่อาจจะบัญญัติว่ามองแบบปรวิสัยไม่ใช่มองแบบสกวิสัย คือว่ามองดูสิ่งนั้นทั้งๆที่เป็นเรื่องของตัวเราการเคลื่อนไหวเป็นต้นเนี่ยโดยไม่เอาตัวเราไปใส่เข้า โดยไม่มีการประเมินค่าไม่มีการวินิจฉัยไม่มีการตัดสินดีชั่วไม่ใส่ความรู้สึกสำคัญมั่นหมาย ไม่ใส่สิ่งเหล่านี้ลงไปคือมองดูมันเกิดขึ้นมันเป็นไปอย่างไรก็รู้ตามที่มันเป็นอย่างนั้นเท่านั้น ไม่มีความรู้สึกเอาเข้าไปเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะความชอบชังเหมือนกับเราไปดูละคร เราดูตัวเองเหมือนเราแสดงละครเราไม่ไปลงเล่นละครด้วย นี่ก็คือว่าอ้าวตัวเรานี่มาแสดงละครให้เราดู เราไม่ลงไปเล่นละครถ้าเราลงไปเล่นละครเมื่อไหร่ก็เราก็ผิดเมื่อนั้น ฉะนั้นเราดู ดูเขาแสดงดูชีวิตร่างกายของเราเป็นไปจิตใจของเราเป็นไปดูตามความเป็นจริง แล้วก็ ข้อต่อไปสังเกตสำคัญก็คือว่า นอกจากมองตามสภาวะแล้วก็มองเป็นเรื่องธรรมดา มองเป็นเรื่องธรรมดาหมายความว่าให้เห็นในความเป็นไปของสภาวธรรมรูปธรรมนามธรรมมันเป็นอย่างเงี้ย ชีวิตร่างกายเป็นอย่างนี้ไม่ใช่มองเป็นของที่ทั้งในทางบวกหรือทางลบ ซึ่งอันนี้ที่จะต่างจากอย่างสมถะ อย่างที่อาตมายกตัวอย่างให้ดูแล้ว อย่างในสมถะเนี่ยไปดูซากศพ มองเห็นความไม่งามความน่าเกลียดอะไรต่างๆ เพื่อให้ใจสงบจากราคะ แต่ในที่นี้นั้นมองเห็นเป็นธรรมดามองเห็นว่าอ๋อชีวิตร่างกายของเราก็เป็นอย่างเงี้ย ต่อไปตายแล้วก็แน่นอนก็ต้องมีเน่าเปื่อยผุพังไปมันเป็นธรรมดาอย่างเงี้ยให้รู้เข้าใจความเป็นจริงมองเห็นเป็นธรรมดา แล้วก็ นอกจากมองให้เห็นเป็นธรรมดาแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมองให้ทันความจริงที่เป็นไปอันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งของการตามดูรู้ทัน เพราะการตามดูรู้ทันก็คือตามดูรู้ทันความจริงที่มันกำลังเป็นไปอยู่เนี่ยมองไปให้ทันมันแล้วในที่สุดเราจะเห็นอะไร เราก็จะเห็นการที่ว่าอ๋อมีสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นสิ่งนั้นหายไปมีสิ่งใหม่ปรากฏ มันก็เป็นอย่างเงี้ยแต่การที่มีสิ่งทั้งหลายอยู่ในโลกสภาวธรรมต่างๆเนี่ย ที่เราเห็นปรากฏดำเนินชีวิตกันอยู่เนี่ยมองไปแล้วมันก็คืออะไรก็คือความเป็นไปแห่งรูปธรรมนามธรรมที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นดับไป รูปธรรมนามธรรมนี้เกิดขึ้นแล้วต่อไปมันก็ดับไปดับไปแล้วก็มี อันใหม่เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปอีก การตามดูรู้ทันสภาวธรรม ธรรมชาติที่เป็นไปอยู่ตามความเป็นจริงจนทันเนี่ยในที่สุดจะเห็นอะไร ก็เห็นการเกิดดับนั่นเอง พอเห็นการเกิดดับแล้วต่อไปก็มองเห็นภาวะที่เรียกว่าไตรลักษณ์ พอจากการเกิดดับเกิดดับนี้ก็คือไม่คงที่ก็คือการเห็นอนิจจัง อนิจจังแล้วเราก็จะเห็นว่ารูปธรรมนามธรรมนั้นถูกความเกิดดับนี้บีบคั้นให้คงอยู่ไม่ได้คงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ต้องแปรปรวนไปเราก็เรียกว่าเป็นทุกข์ แล้วก็เมื่อมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยมันก็เป็นไม่เป็นตัวตนคงที่อยู่ไม่เป็นตัวตนยืนอยู่อย่างนั้น มันก็เป็นอาการปรากฏที่เป็นไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้นแล้วก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อ้าวก็ขอย้ำอีกอย่างหนึ่ง ในแง่หนึ่งก็คือ การมองแบบสติปัฏฐานนี้ที่บอกว่าเป็นการรู้จัก ชีวิตของตนเอง หรือเป็นการ มาดูตัวเองเนี่ยเป็นการรู้จักและเป็นการดูอย่างชนิดที่เกิดปัญญาไม่เกิดปัญหา แล้วก็ดูไปทั้งโลกดูคนอื่นดูสิ่งที่เรารับรู้ผ่านเข้ามา ทางตาหูจมูกลิ้นกายของเราเนี่ยพอเรา ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอายตนะเนี่ยมันก็คือการเกี่ยวข้องกับโลกทั้งหมดโลกทั้งหมดปรากฏแก่เราที่ไหน ก็ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเท่านั้นเอง เสร็จแล้วจากการที่เราตามดูรู้จักส่วนประกอบในร่างกายของเราในชีวิตของเราในใจของเราเนี่ย มันก็ขยายออกไปเองต่อการ รู้สภาวะในโลกทั้งหมด ทีนี้การดูรู้จักตั้งแต่ตัวเองลงไปดูตัวเองเนี่ยมันเป็นไปลักษณะที่อาตมากล่าวเมื่อกี้ คือว่า ในลักษณะที่ทำให้เกิดปัญญาไม่เกิดปัญหา ไม่เหมือนอย่างกับคนปุถุชนทั่วไปที่เวลาคิดคำนึงเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยมันไปอีกแบบหนึ่ง คนทั่วไปนี่เวลาคิดคำนึงกับเกี่ยวกับตนเองแล้วจะคิดคำนึงแบบปรุงแต่ง เป็นการดูตัวเองในภาพวาดไม่ใช่ดูสภาพที่เป็นจริง ไม่ได้ดูตัวของเราจริงแต่ดูภาพวาดของตัวเรา คนทั้งหลายนี่เวลาคิดถึงตัวเองจะคิดอย่างนั้น มาดูภาพวาดของตัวเองแล้วก็คิดคำนึงเพ้อฝันไป แล้วก็เกิดปัญหาในใจขึ้นมาต่างๆมีฟูฟูยุบยุบมีกิเลสต่างๆเกิดขึ้น มีทั้งบวกทั้งลบ แล้วก็มีผลที่สุดก็คือปัญหาความทุกข์ที่เกิดขึ้น ก็แปลว่าการดูรู้จักตัวเองในที่นี้มีความหมายพิเศษในแง่ที่ว่าทำให้เกิดปัญญาไม่เกิดปัญหา ซึ่งดูได้หลายระดับ เป็นการดูตัวเองทั้งในแง่ที่ว่าเห็น กุศลอกุศลธรรมความดีความชั่ว ที่มีอยู่ในตัวเองด้วย ซึ่งทำให้รู้จักเข้าใจตัวเองตามเป็นจริงเพราะอย่างในธรรมานุปัสสนาเนี่ย พิจารณาอย่างกามฉันทะมีในภายในเราหรือไม่มีก็รู้ มันเกิดขึ้นดับไปอย่างไรก็รู้พยาบาทอะไรต่างๆความฟุ้งซ่านความหดหู่ท้อแท้ เหล่านี้ตามดูรู้ทันหมด ทีนี้การที่เราดูอย่างนี้ก็เป็นการรู้จักตัวเองสำรวจตัวเองซึ่งหมายถึงการรู้ ความพัฒนาก้าวหน้าของตนเองด้วย นี่คือด้านหนึ่งคือการสำรวจตัวเองในแง่ การที่ว่าได้พัฒนาไปแค่ไหนมีกุศลธรรมอกุศลธรรมอย่างไร แล้วก็รู้จักอีกระดับหนึ่งก็คือรู้จักถึง สภาพที่เป็นจริงตามสภาวะที่ว่าชีวิตของเรานี้ก็คือนามธรรมรูปธรรมที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย อันนี้ก็เป็นการรู้เข้าใจในระดับต่างๆทีนี้นี่เป็นลักษณะทั่วไปของการกำหนดระวางใจในการพิจารณาสติปัฏฐานก็ขอพูดต่อไปในสิ่งที่ท่านพูดบรรยายไว้กำกับกับการพิจารณานี้ ซึ่งจะแยกได้เป็นสี่หัวข้อเล็กๆท่านจะพูดไว้ในทุกหมวด ที่กล่าวถึงการพิจารณา อันที่หนึ่งก็จะพูดถึงว่า ตามดูรู้ทันกายในกาย ทั้งภายใน แล้วก็ตามดูรู้ทันกายภายนอก ตามดูรู้ทันกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอก ทั้งอันนี้หมายความว่าอย่างไรกายภายในกายภายนอกกายทั้งภายในและภายนอกมีคำอธิบายว่ากายภายในก็คือกายของตนเองกายภายนอกก็คือกายของผู้อื่น แต่นี้กายผู้อื่นเราจะไปรู้ได้อย่างไร ถ้ากายของตัวเองเราก็รู้ได้สิมันเกิดขึ้นเป็นไปอย่างไรเคลื่อนไหวนี่ตามดูรู้ทันทีนี้ของผู้อื่นจะรู้อย่างไร ก็บอกว่า สติปัฏฐานนี่ก็ให้ รู้เท่าทันความจริงที่มันปรากฏขึ้นมาทุกอย่างนี่ เพราะนั้นในชีวิตของเราเนี่ยมันก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายแต่คนอื่นไปพบปะพูดจา บุคคลอื่นนั้นก็เข้ามาประสบแก่เราทางอายตนะเป็นรูปธรรม เป็นเสียงเข้ามาเราก็ได้ยินเสียงเป็นอารมณ์เข้ามา มันก็ปรากฏแก่เราสิ่งเหล่านี้น่ะ เราก็จะต้องตามดูรู้ทันเช่นเดียวกันแต่ว่าเราไม่ต้องไปสอดรู้ หมายความว่า คือไปรู้เท่าทัน เท่าที่เราไปเกี่ยวข้องพบเห็นนึกถึง เวลามันปรากฏแก่เราปรากฏในใจก็ตามปรากฏในการเห็นทางตาได้ยินหูก็ตามก็ต้องรู้ตามที่มันเป็น เนี่ย แล้วทีนี้ว่าถึงว่าคนอื่นๆเนี่ยโดยภาวะของชีวิตโดยความเป็นมนุษย์นี่ก็เหมือนกับเรา และถ้าเขามีโลภะโลภะที่เกิดขึ้นในจิตใจของเขา แต่สภาวะของมันตัวองค์ธรรมนี่มันก็เป็นสภาวะแบบเดียวกันถ้าเราดู รู้เข้าใจโลภะที่เกิดขึ้นในใจเราเนี่ย โดยความเป็นมนุษย์เนี่ยเราจะเข้าใจคนอื่นด้วยเราจะเข้าใจสภาพจิตคนอื่นเราก็จะเข้าใจองค์ธรรมกิเลสความดีกุศลธรรมอกุศลธรรมที่มีอยู่เป็นอยู่ในตัวเราแล้วก็ที่มันเกิดขึ้นในผู้อื่นก็เช่นเดียวกันอันนี้มันเป็นความ รู้ความเข้าใจที่ มันเป็นไปได้ทั้งภายในและภายนอกแล้วก็ทั้งตัวเองและผู้อื่นทำให้เข้าใจทั้งตัวเองและผู้อื่นเพราะฉะนั้นที่บอกเมื่อกี้บอกว่าสติปัฏฐานนี้ให้รู้จัก ตัวเองเข้าใจตัวเองนั้นไม่ใช่แค่นั้นแต่ทำให้รู้จัก ผู้อื่นด้วยเข้าใจผู้อื่นด้วยแล้วก็คือเข้าใจโลกและชีวิตทั้งหมดในที่สุดนั่นเอง เอาละทีนี้ต่อไป ส่วนที่สอง ส่วนที่สองนี้ท่านจะกำกับไว้เสมอบอกว่าสมุทยธรรมานุปัสสีวากายสมิงวิหรติวยธรรมานุปัสสีวากายสมิงวิหรติ สมุทยวยธรรมานุปัสสีวากายสมิงวิหรติ ถ้าเปลี่ยนเป็นเวทนาก็เอาเวทนาสุมาใส่แทนกายสมิงถ้าเป็นจิตก็เป็นจิตเตถ้าเป็นธรรมก็เป็นธรรมเมสุ คือหมายความว่าใช้ทุกตอน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่าเป็นการรู้ ความเกิดขึ้นความดับสลายแล้วก็รู้ทั้งความเกิดขึ้นและความดับสลายอันนี้ได้พูดมาแล้วก็คือว่าการรู้ทันความเป็นจริงที่เกิดขึ้น จนกระทั่งเห็นความจริงที่เป็นไปอยู่ตลอดเวลาซึ่งก็คือการปรากฏตัวของรูปนามที่เรียกว่าการเกิดแล้วก็สลายไปที่เรียกว่าการดับ เพราะฉะนั้นในโลกนี้ไม่มีอะไรมีแต่การเกิดขึ้นและดับไปของรูปธรรมนามธรรมทั้งสิ้น ถ้าเราดูกันแยกแยะให้จริงแล้วก็จะเห็นอย่างนี้ ตั้งแต่การเกิดดับ ของรูปนามที่มองเห็นเป็นช่วงกว้างเป็นของหยาบจนกระทั่งถึงว่าทุกขณะจิต ในร่างกายของเรานี้ก็มีการเกิดดับสลายของรูปธรรมตลอดเวลา ในจิตใจของเราก็ทุกขณะซึ่งขณะนี้มันย่อยรวดเร็วยิ่งกว่าวินาทีด้วยซ้ำ แล้วก็อันนี้ก็คือการเห็นไตรลักษณ์อย่างที่ว่ามาแล้วเพราะนั้นข้อนี้ก็ข้ามไป นี่ต่อไปอันที่สามที่ท่านกำกับไว้เสมอก็คือข้อว่า อัตถิกาโยติวาปนัสสสติปัจจุปัตติตาโหติ ยาวเทวะญาณมัตตายะปฏิสติมัตตายะ ซึ่งแปลความว่า มีสติปรากฏชัดว่ากายมีอยู่หรือเป็นกายเพียงเพื่อ ญาณและเพื่อ สติเฉพาะ นี่หมายความว่าอย่างไร ย้ำอีกทีแปลให้ง่ายขึ้นมีสติปรากฏชัด ว่าเป็นกายหรือมีกายอยู่ เพียงเพื่อ ความรู้และเพื่อความระลึกไว้ คือเพื่อปัญญาและเพื่อสตินั่นเอง อันนี้ก็มีข้อที่ควร สังเกตเป็นสองตอนก็คือหนึ่ง ที่ว่าสติ ปรากฏชัดว่ากายมีอยู่เนี่ยก็หมายความว่า เป็นสติที่กำหนดชัดเจนตรงตามความจริงว่ากายเนี่ยมีอยู่หรือเป็นกายนั่นแหละ อย่างที่บอกเมื่อกี้แล้วว่าก็เป็นกายหรือมีกายอยู่มีสภาวธรรมที่เป็นอย่างนั้น ซึ่งไม่ใช่เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่ใช่ ของเขาไม่ใช่ของใคร อันนี้ก็มีกายไม่ใช่มีในกอแล้วในกรณีนี้เอาละไปรู้อย่างนี้รู้ตามเป็นจริง คือรับรู้ความจริงของสิ่งนั้นตามที่เป็นอย่างนั้นของมัน โดยไม่เอาความรู้สึกสมมติและความยึดมั่นสำคัญหมายต่างๆเข้าไปสวมใส่ให้มัน อันนี้ก็ อย่างที่พูดมาแล้วเนี่ยคนธรรมดานี่เวลาเรามองเรารับรู้ต่างๆเนี่ยเราเอาไอ้ สมมติบัญญัติความยึดถือความสำคัญมั่นหมายของเราเนี่ยไปสวมใส่ให้กับสิ่งนั้น เราก็เลยไม่รู้เท่าทันสมมติ เราก็ถูกสมมติบัญญัตินี้ครอบงำแต่ถ้าคนรู้ปฏิบัติตามนี้แล้ว พอรู้เท่าทันสมมติบัญญัติแล้ว ใช้สมมติบัญญัติได้แต่ใช้อย่างรู้เท่าทันและไม่ตกอยู่ในอำนาจครอบงำของมัน ก็เป็นความรู้สองชั้น รู้ในระดับสมมติบัญญัติก็รู้ ใช้ได้รู้ในระดับปรมัตถ์หรือตัวสัจจะรูปนามก็รู้ ก็เป็นอันว่า ย้ำอีกทีว่ารับรู้ความจริงของสิ่งนั้นตามที่เป็นอย่างนั้นของมัน โดยไม่เอาความรู้สึกสมมติและความยึดมั่นสำคัญหมายต่างๆเข้าไปสวมใส่ให้มัน เช่นว่าเป็น คนเป็นตัวตนเราเขาเป็นเราเป็นกายของเราเห็นแต่เป็นธรรมชาติล้วนๆอย่างที่บางคัมภีร์ท่านบอกว่ามีแต่ธรรมทั้งหลายเป็นไปก็คือมีแต่รูปธรรมนามธรรมเป็นไป อันนี้นี่เป็นแง่หนึ่งทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า บอกว่าที่ว่ารู้อย่างนี้นั้นเพื่ออะไรที่รู้ตามเป็นจริงเนี่ย เพื่ออะไร ท่านบอกว่า เพื่อ เพียงเพื่อญาณ และเพียงเพื่อสติเพื่อเพื่อความรู้และเพื่อสติระลึกเท่านั้นเองอ๋ออันนี้ก็ หมายความว่า ไอ้สิ่งที่เรารู้นั้นรู้ตามเป็นจริงไว้เพื่อเป็นข้อมูลความจริงสำหรับรู้เข้าใจและระลึกใช้ประโยชน์เอาไว้ระลึกใช้ประโยชน์ ประโยชน์ที่แท้จริงของการรับรู้ของเรา ก็คือสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในฐานะเป็นข้อมูลความจริง แล้วเราก็จะ มีความเข้าใจต่อมันเราจะต้องรู้เข้าใจตามเป็นจริง นี้เรารับรู้ข้อมูลเหล่านี้เข้ามาในฐานะที่จะทำให้เราจะต้องรู้เข้าใจเกิดปัญญาและอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อรู้เข้าใจแล้ว ก็ สำหรับระลึกใช้ประโยชน์ เอาไว้ระลึกใช้ประโยชน์ สิ่งทั้งหลายนี่มีประโยชน์กับเราเราต้องเกี่ยวข้องต่อไป เราก็ระลึกขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้อันนั้นเป็นตัวความรู้ยิ่งเราเข้าใจชัดเจนเท่าไหร่ เราก็ระลึกมาใช้ประโยชน์ได้มากเท่านั้น ฉะนั้นวัตถุประสงค์ในการรับรู้ของเรานี้ก็คือรับรู้ข้อมูลความจริงเพื่อปัญญาที่รู้เข้าใจชัด แล้วก็เอาไว้ระลึกจะใช้ประโยชน์ นี่คือการรับรู้ที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่รับรู้แบบนี้มันจะเป็นคล้ายๆที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า naked fact เป็นตัวข้อเท็จจริงเป็นความจริง ล้วนๆไม่มีความรู้สึกสำคัญมั่นหมาย ความลำเอียงอะไรต่างๆของตัวบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่ง แม้แต่ในเรื่องวิชาการหรือในการดำเนินกิจ ในการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็สำคัญมาก เพราะว่าคนโดยมากเนี่ยมันมีปัญหาคือรับรู้ข้อมูลอย่างชนิดที่เรียกว่าไม่เป็น naked fact ไม่เป็นข้อมูลความจริงล้วนๆเป็นมันรับรู้โดยผนวกเอา ความรู้สึกความยึดมั่นถือมั่นความลำเอียงอะไรต่างๆในใจของตนนี่ พอกเข้าไว้ด้วยอันนี้คือปัญหาของมนุษย์ที่ทำให้เรา ยุ่งวุ่นวายกันในปัจจุบันนี้ตั้งแต่ระดับชีวิตบุคคลจนกระทั่งระดับโลกเลย มันก็คือตั้งแต่ระดับการรับรู้ที่ไม่สามารถรับรู้อย่าง ที่ท่านบอกว่ากายโย อัตถิกายโยติวาปนัสสะสติปัจจุปฏิตาโหติที่ว่าเนี่ย เพียงเพื่อญาณมัตตายะปฏิสติมัตตายะเรารับรู้อย่างนี้ไม่ได้เพราะนั้นสติปัฏฐานนี่ช่วยแม้กระทั่งในการดำเนินชีวิตและในการทำกิจการงานของมนุษย์ในโลกทั้งหมด ก็เราจะต้องฝึกอันนี้ขึ้นมา เมื่อฝึกอันนี้ขึ้นมาแล้ว มันก็จะช่วยแก้ปัญหาของโลกและชีวิตของสังคมได้ด้วยไม่เฉพาะปัญหาส่วนตนเท่านั้น อย่างที่ว่าแล้วก็รับรู้ข้อมูลเข้ามาเป็นความรู้ความจริงล้วนๆ เพื่อการที่ทำความเข้าใจให้รู้แจ่มแจ้งนี่เป็นเรื่องของการที่ว่ารับรู้เข้ามาแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาเกิดความรู้เข้าใจชัดเจนแล้วก็เป็นเรื่องข้อมูลสำหรับสติและลึกขึ้นมาใช้ประโยชน์ต่อไป อันนี้อาตมาเห็นว่าคงจะเป็นประโยชน์มาก ก็ไปอันว่าสำหรับชีวิตส่วนตัวก็เราก็ไม่รับรู้ข้อมูลเข้ามาลักษณะที่ จะเอาไปละเมอเพ้อพกหลงละเมอทำร้ายตัวเองเป็นต้น รับรู้เข้ามาก็ใช้ประโยชน์ได้จริงตามความมุ่งหมายของการรับรู้นั้น ต่อไปส่วนที่สี่บอกว่าอนิสิโตจะวิหรติณจะกินจิโลเกอุปาทิยติ แปลว่าไม่ต้องอิงอาศัยขึ้นต่ออะไรเป็นอยู่อย่างไม่อิงอาศัย ที่จริงน่าจะแปลว่าเป็นอยู่อย่างไม่ขึ้นต่ออะไรก็ได้ ตอนนี้ท่านบอกไม่ให้เป็นนิสิตอนิสิตโตแปลว่าอนิสิต อนิสิตก็คือไม่เป็นนิสิตนิสิตแปลว่าอะไร นิสิตแปลว่าผู้ที่ต้องอาศัยเขาอยู่ หมายความว่ายังต้องอาศัยอาจารย์อยู่นี่เป็นเรื่องวินัยนะทางพระท่านในทางวินัยนี่ให้มีนิสัยนิสิตพระ ที่ถือนิสัยอย่างบวชเข้ามานี่อยู่กับอุปัชฌาย์นี่เป็นนิสิต ในภาษาไทยเราก็มาใช้กับผู้เข้าเรียน ในมหาวิทยาลัย ถ้าไปอยู่หอพักอยู่ในมหาวิทยาลัยก็เป็นนิสิตอะไรทำนองนี้ แต่ว่าความหมายเดิมก็คือว่านิสิตก็คือผู้ถือนิสัย นิสัยนั่นก็คือการอยู่อาศัยอุปัชฌาย์หรืออาศัยอาจารย์ แล้วก็นิสิตก็คือคนที่อยู่อาศัยนั่นแหละ ก็คือลูกศิษย์ ผู้อยู่อาศัยเพราะตัวเองยังไม่มีความรู้เพียงพอที่จะปกครองตนเองก็ต้องเรียนศึกษากับพระอาจารย์ นี่เป็นเรื่องของวินัยเรื่องของความเป็นอยู่ในสังคมในระบบการจัดระเบียบสังคมเป็นอย่างนั้น ให้เป็นนิสิต ในสังคมในวินัยแต่ว่าในทางธรรมให้เป็นอนิสิต ไม่เป็นนิสิตนะให้สังเกตดูว่าท่านบอกไม่ต้องเป็นนิสิตถ้าใครปฏิบัติสติปัฏฐานแล้วไม่เป็นนิสิต ไม่เป็นนิสิตคือไม่ต้องขึ้นต่อเขานะ ถ้าเป็นนิสิตยังขึ้นต่อครูอาจารย์ตอนนี้ ในทางจิตใจเป็นอนิสิตไม่ขึ้น ต่อสิ่งใด นะจะกินจิโลเกอุปาทิยติไม่ยึด มั่นถือมั่นสิ่งใดในโลก อันนี้ก็คือข้อความในส่วนที่สี่ อันนี้ก็คือลักษณะที่เป็นอิสระนั่นเอง ซึ่งถ้าคนที่ปฏิบัติสติปัฏฐานได้ถึงขนาดนี้รู้เข้าใจจิตใจรู้เข้าใจชีวิตตนเองแล้ว มันอยู่กับตัวเองได้ซึ่งเป็นปัญหาของยุคปัจจุบัน คนจำนวนมากมีปัญหาความว้าเหวในจิตใจใจพร่องใจโหวใจกลวง เมื่อใจกลวงใจโหวใจว้าเหวอ้างว้าง ก็เลยมีภาวะที่หนีตัวเองอย่างที่ว่าอาตมาได้พูดมาแล้วในตอนต้นๆซึ่งเป็นปัญหาในยุคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศตะวันตกนี้ คนนี่มีจิตใจอ้างว้างว้าเหวกลวงในแล้วก็อยู่กับตัวเองไม่ได้ไม่มีความสุข เมื่ออยู่กับตัวเองไม่ได้ก็หนีตัวเองไปหวังความสุขจากที่อื่น ก็เลยเป็นนิสิตไปแปลว่าต้องขึ้นต่อผู้อื่น ความสุขของตนต้องไปฝากไว้ขึ้นต่อสิ่งภายนอกจะขึ้นต่อคนอื่นขึ้นต่อสิ่งอื่นขึ้นต่อ รูปรสกลิ่นเสียงอะไรต่างๆภายนอก เพราะนั้นคนที่ปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานก็มีลักษณะที่เมื่อไม่ขึ้นต่อสิ่งใด ก็เป็นอิสระอยู่กับตัวเองได้ เต็มใน ไม่หวังเอาจากใครไม่ฝากสุขทุกข์ไว้ที่ไหนๆแต่มีสุขได้ในตนเองตลอดเวลา หรือในอีกในหนึ่งท่านบอกว่าไม่ต้องฝากสุขทุกข์ไว้กับตัณหาและทิฏฐิ เป็นยังไงล่ะคนธรรมดานี่ต้องฝากสุขทุกข์ไว้กับตัณหาและทิฏฐิ ความสุขของเรานี่ ขึ้นต่อตัณหาคือความปรารถนา ปรารถนาสิ่งโน้นสิ่งนี้แล้วก็ไปขนขวายดิ้นรนทะยานเพื่อจะให้ได้สิ่งนั้นพอได้สิ่งนั้นมาสมปรารถนาก็ตัณหาก็พาสุขมาให้ ทิฏฐิก็เป็นอย่างไรคือความเห็นว่า เห็นยึดมั่นหลงไปตามสมมติบัญญัติ เราก็ยึดถือมั่นหมายในสมมติบัญญัติเป็นสิ่งนั้นคนนั้นเป็นสิ่งที่เราชอบอันนั้นอันนี้ ยึดไปตามสมมติบัญญัติ แล้วสุขทุกข์ของเราก็ฝากไว้กับสมมติบัญญัติที่เรายึดถือนั่นแหละมันก็พาเราไป ฉะนั้นตัณหาและทิฏฐินี้จึงบอกว่าเป็นตัวกำกับเราฝากความสุขทุกข์ไว้กับตัณหาและทิฏฐินั้น ตัณหาและทิฏฐิก็มาทำยังไงก็มาช่วยวาดภาพระบายสีเสริมแต่งกล่อมให้เราเคลิ้มไปต่างๆเนี่ยที่เราอยู่กันในโลกเนี่ยโดยมากให้สังเกตดูเถอะให้วิเคราะห์ดูเราจะเห็นว่าสภาพจิตใจคนเนี่ยฝากความสุขทุกข์ไว้กับตัณหาและทิฏฐิ ให้มันมาวาดภาพระบายสีกล่อมเราตลอดเวลาแล้วเราก็สุขทุกข์เต้นไปตามมัน ทีนี้พอเรารู้ทันด้วยสติปัฏฐานแล้ว เราสามารถที่จะเป็นอิสระจากตัณหาและทิฏฐิ มีความสุขจากการสงบระงับในเมื่อกิเลสเหล่านั้นความร้อนรุ่ม ภายในต่างๆนี้มันสงบระงับไป กลับอยู่เป็นสุขสบายด้วยตนเองด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจด้วยญาณด้วยสตินี้ เพราะฉะนั้น เรื่องสติปัฏฐานก็ทำให้เกิดผล ที่ อยู่ในตัวพร้อมกับการปฏิบัติไปเลยพร้อมกับการที่เราปฏิบัติเกิดสติเกิดญาณนั้นผลเกิดมาด้วยทันทีในตัวไม่ต้องรอผล ถ้าเราหวังผลจากตัณหาและทิฏฐิอันนั้นเราจะต้องรอแล้วเราจะต้องถูกทรมานด้วยตัณหาและทิฏฐินั้นตลอดเวลาจนกว่าเราจะได้สำเร็จสมความมุ่งหมายตอนหลอกก่อนนั้นก็ ต้องรอด้วยความหวัง อยู่ด้วยความหวังฝากความสุขไว้ความหวังรอความสำเร็จบางทีก็อยู่ด้วยความทรมาน ก็ จะไม่สุขไม่สมจนกระทั่งได้สำเร็จสิ่งที่ตัณหาและทิฏฐิวาดภาพ ไว้ข้างหน้า แต่ว่าถ้าหากว่าปฏิบัติตามสติปัฏฐาน ความสุขเกิดขึ้นพร้อมกับความปฏิบัตินั้นมีปัญญารู้ทั่วชัด สว่างไสวมีความสงบมีความแจ่มใสสดชื่นเบิกบานอยู่ภายใน ฉะนั้นสติปัฏฐานก็ให้ผลทั้งในแง่ปัญญาคือความรู้เข้าใจตามเป็นจริงแม้แต่ในชีวิตประจำวันที่รับรู้ข้อมูลเข้ามาเป็นข้อมูลที่สำหรับปัญญาและสติจะใช้ประโยชน์ ไม่ถูกเคลือบแฝง แล้วก็มีความบริสุทธิ์จิตใจนั้นก็เมื่อมีสติกำกับอยู่มีปัญญารู้เท่าทันก็ไม่มีกิเลสเข้ามา ทำให้ขุ่นมัวเศร้าหมอง หรือเป็นจิตใจที่สกปรกจะไม่เป็นอย่างนั้น แล้วก็ที่ชัดเจนก็คือความเป็นอิสระ ที่ว่าอยู่ลำพังตัวเองก็มีความสุขมีจิตใจที่เป็นอิสระด้วยความรู้แจ้งเข้าใจความจริง ไม่ขึ้นต่อปัจจัยภายนอกที่จะมีความสุขหรือว่าความสุขของตนไม่ต้องขึ้นต่อสิ่งภายนอก ก็เลยเป็นการพ้นปัญหาเป็นการไร้ทุกข์อย่างที่ว่าเมื่อกี้ มีสภาพจิตที่โปร่งเบาผ่อนคลายสงบสดชื่นผ่องใสเบิกบานได้ถ้าปฏิบัติได้ตลอดเวลาภาวะจิตอย่างนี้ก็มีอยู่ได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน นี่ถ้าคนที่มีสติปัฏฐานปฏิบัติอย่างนี้เป็นฐานอยู่แล้วไปดำรงชีวิตอยู่ในโลกแม้จะไปได้รับ อันตรายหรือโทษ จากเรื่องตัณหาทิฏฐิเป็นต้นของตนเองซึ่งยังอยู่ในภาวะปุถุชนเราก็ยังมีที่พักพิงที่หลบที่ซ่อน คือเวลาไหนที่มันเบียดเบียนเรานักจากปัญหาเหล่านั้นจากกิเลสวุ่นวายเราก็มาพัก ด้วยสติปัฏฐานนี้อันนี้ก็เป็นทางที่ใช้ได้แม้แต่ในการสลับกับการดำเนินชีวิตประจำวัน อาตมาก็ได้พูดมายืดยาวแล้ว